ช่องล่าคังทองสวัสดีครับคลิปนี้เป็นแนาทางลาวพัฒนาของอาจาร,รย์ในตีมวันที่ย5สิงหาคม2568แนวทางลาวพัฒนางวดนี้วิ่งรูด6เจา61 64 65ตัวเน้น61ชุดจับวิน61 45 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมจัดเล่นนะครับแนวทางโดยอาจารย์ในติมเรือนาคาเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเลขมีเข้ามีหลุดชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้เฮงเงปังปังถูกหวยรวยเบอร์โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววันถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องะระกังทองด้วยนะครับสวัสดีครับ